ยินดีต้อนรับกันครั้งใน Nyanta Channel อยู่ในเกม Honkai Impact ทรี ในบทอีเวนต์กันอีกครั้งในตอนนี้เราเข้าสู่อีเวนต์ในช่วงที่ ในตอนที่ แปด แล้วอ่ะไปลุยกันต่อเลยว่าในปราสาทนั้นมีอะไร ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในปราสาทเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนาะ ปราสาทตอนนี้ก็คือในตอน part ที่แล้ว Theresa ได้ไล่ลิต้าออกไปลิต้าโรสแมรี่ ตอนนี้เราเป็นผู้มาเยือน ไม่รู้ว่าเราจะเป็นยังไงกันยังไงกันยังไงต่อนะ ไปดูกันเลย ถ้าจะไม่ผิด ตรงนี้มีกล่องอยู่ เราต้องเอากล่องก่อน ปึ๊บ สังหาร สังหาร โอ้ต้องมีค้อนอ่ะ อ่า โดดลงได้ ตรงนี้สำรวจไม่ได้ งั้นเดินต่อไปเลย เออ ไม่ไหว เปิดไม่ออกเลย เมื่อตรงหน้าเผชิญกับประตูหินที่ล็อกอย่างแน่นหนา ฉันทุ่มพลังทั้งหมดลงไปที่ แต่ก็ไม่สามารถทำให้มันขยับได้เลยสักนิด เฮ้ย กัปตัน อย่าเปลืองแรงเสียเปล่าเลย ปล่อยให้มืออาชีพของเขาทำดีกว่า มืออาชีพหมายถึง แน่นอนว่า เซลินรีบใช้มนต์และเทียมทานของเธอหาวิธีดูหน่อยสิ เฮ้ย ทำไมฉันต้องเป็นฉันอีกแล้วล่ะ อีกอย่างฉันกลายเป็นมืออาชีพในการสะเดาะกรอบไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ในการ์ตูนกับเกมที่ฉันเคยดูแค่ใช้เวทมนต์เข้าออกเบาประตูก็เปิดแล้ว หรือเรียกลูกไฟออกมาระเบิดประตูพังให้พังเลยก็ได้นะ เอาเป็นว่าประตูโบราณแบบเนี้ยเธอต้องมีวิธีแน่ๆ ไม่งั้น ก็ลองงัดดูก็ได้นะ นี่มันชีวิตจริงนะ บอกแล้วไงว่าเวทมนต์ไม่ได้ทำได้ทุกอย่างนะ และอีกอย่างถ้าฉันทำได้ทุกอย่างได้จริงทำไมฉันต้องไม่ใช้ประตูมาพาพวกเธอไปที่กลางปราสาทโดยตรงเลยล่ะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเราต้องใช้กุญแจเพื่อเปิดเปิดประตูแห่งนี้ แต่ตอนนี้พวกเราไม่มีกุญแจงั้นควรทำไงดี คงก็ต้องรอให้กุญแจมาหาเราแล้วยังไงล่ะ เฮ้ย มันคงดีถ้ามีกุญแจประตูไขประตูจะได้ประตูเปิดประตูได้ง่ายๆนะ ใครๆก็คิดแบบนั้น แต่แต่คำถามก็คือเราจะไปหากุญแจได้จากไหน แค่ให้รอให้กุญแจหล่นมาจากฟ้าก็พอ คุณพูดบ้าอะไรเนี่ย ฮึนั่นมัน ค้างคาวตัวนั้นโผล่มาจากด้านหลังรูปปั้นที่มุมปราสาทโบราณอีกครั้ง แล้วมันโบก ปีกมาทางเรา แล้วมันบินตรงไปยังถนนด้านข้าง อย่างที่เดาไว้เลย บุคคลลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด จะไม่ยอมให้เราอยู่อยู่ตรงนี้ ที่แท้คุณก็คิดแบบนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้น เราก็ยิ่งมั่นใจได้ว่าบุคคลลึกลับไม่ได้มีเจตเจตนาทำละเอ่อเจตนาร้ายกับเราชั่วคราว งั้นเจ้าค้างคาวนั่นพยายามจะพาเราไปไหนอ่ะ หากุญแจ คิดว่าใช่นะ ตามไปดูกันเถอะ ต้องมีค้อนอะ อะไรอะไรก็ต้องเอาค้อนไปหมดเลย เฮ้ย อันนี้ขอข้ามนะ ถ้าลงไปจบไม่สวยแน่ เพราะฉะนั้นเราต้องมีค้อน ใช่ เราต้องมีค้อนก่อน อ๋อ อ่ะ ตอนนี้เราไอเราแบบกระโดดได้อะนะ มันก็เลยง่ายนิดนึง นิดนึงอะนะ นิดเดียว โอ้ย คัน เอาล่ะ ค่อยๆไป เพราะเรามีรองเท้าเด้งดึงอยู่ เรื่องการปลดล็อกประตูก็เลยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป บอกนะว่า จริงๆด้วย ใช้บางสิ่งเชื่อมโยง อึ๊บ แล้วก็ดัน โดด เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราทำแบบนั้น อ่ะ สมมติ ถ้าเราดัน ดันไปปุ๊บ อ่า คราวนี้ปัญหาใหญ่เกิดขึ้นละ รีเซ็ตเลย เดี๋ยวนี้เลย ตอนนี้คือมันกระโดดได้ทั้งสองฝั่ง แล้วถ้าเราดันกล่องมาตรงกลางอีกก็ก็ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เราทำแบบนี้ได้ ไอ้ได้อยู่กันอยู่นี่นะ ลืมคิดไปได้ไงเนี่ย เออ ดันไปเลย แค่เนี้ย แล้วก็ดัน เออ สิ้นเรื่อง ได้แล้ว นี่คือกุญแจที่เราตามหาสินะ ในสุดก็เจอสักที ระวังด้วย ทริกสเตอร์ตรวจเจอว่าตำแหน่งของของก้อนหินใหญ่ ของก้อนหินใต้กุญแจมันไม่ถูกต้อง คิดว่าได้มีกลไกซ่อนอยู่แป๊บนะ ขอดูก่อนว่าทำอะไรได้บ้าง ถึงเป็นแบบนี้หรือว่าบุคคลลึกลับตั้งใจให้เราไปที่กับดัก แต่ก็ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด เขาต้องการอะไรกันแน่ ไม่สิ ถ้าเป็นแบบนั้น เขาคงต้องไม่รอให้ถึงตอนนี้แล้วค่อยลงมือหรอก ฉันคิดอย่างนั้น แต่ทันใดนั้นมีความคิดที่อันตรายแวบเข้ามาในหัว ฉันคิดหาวิธีให้เขาโผล่ตัวออกมาได้แล้ว แต่อาจจะต้องเสี่ยงกันสักตั้ง เสี่ยง กัปตันคุณคิดว่าไม่ได้คิดจะหยิบกุญแจไปดื้อๆหรอกนะ อืม ถ้าเขาอยากช่วยเราจริงๆ เขาคงต้องโผล่หัวออกมา เมื่ออันตรายมาถึงแน่นอน แล้วถ้าเราคิดผิดล่ะ ถ้าเป้าหมายที่แท้จริงของเขาคือการนำพวกเราไปติดกับดักล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร แฮกเกอร์อาชญะจะปกป้องพวกเธอเอง ในเมื่อท่านผู้บัญชาการตัดสินใจแล้ว ฉันจะรับผิดชอบผลที่ตามมาร่วมกัน แต่ว่าร่างกายของคุณอ่อนแอเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ให้ฉันลงมือเองดีกว่า ไม่เป็นไร เรื่องแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก อีกอย่าง ถ้าปล่อยให้พวกเธอมาเสี่ยงกับการตัดสินใจของฉันได้ยังไง งั้นคุณห้ามฝืนตัวเองนะต้องและต้องคอยระวังตัวด้วยหลังจากนี้เรายังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำนะ วางใจได้พวกเธออยู่ให้ห่างฉันหน่อยสิ หยิบกุญแจฉันพยักหน้าเล็กน้อยแล้วสูดหายใจเข้าลึกๆตอนหยิบกุญแจขึ้นมาฉันรู้สึกได้ว่าหินด้านล่างเด้งกลับ เนื่องจากขาดเอ่อขาดแรงกดนะกระปู กระเบื้องปูที่พื้นโดยรอบทรุดตัวลงกระแสน้ำที่หลั่งไหลออกมาจากใต้ดินและขวางทางด้านหลังของของเราของของพวกเราไว้นะ คิดไปแล้วเชียวทุกคนระวัง อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย แล้วคนนั้นไปไหนแล้วล่ะ แต่ก่อนจะไป ฉันขอตรวจสอบอะไรนิดๆหน่อยๆก่อนแล้วกัน ไม่มี อันตรายสุด ทุกคนไม่เป็นไรนะ ขอบคุณมากคุณบุคคลลึกลับไม่สิคาเรน หญิงสาวถือปืนคู่ในมือเธอสังเกตเห็นการจ้องมองที่แปลกประหลาดใจหรือสับสนของเราและ ท่านคาเรนที่แท้เป็นคุณนี่เองที่คอยช่วยเหลือเราอยู่อย่างลับๆพวกเธอ สายตาของหญิงสาวชื่อคาเรนกวาดมองไปรอบๆและในที่สุดก็หยุดลงอยู่อยู่ที่ฉันและถอนหายใจเล็กน้อยแสดงสีหน้าจนโล่งใจออกมา เพื่อที่จะล่อฉันออกมาคุณถึงกับไม่กลัวตายแบบนี้เลยสิแบบนี้เลยสินะ ขอโทษที่มาเจอเธอด้วยวิธีแบบนี้ฉันอยาก จะขอบคุณต่อหน้าเธอน่ะ น่าผิดหวังขนาดนี้เลยเหรอที่เราที่ถูกเรามองออก อะไรกันเนี่ยหัวหมุนอยู่ตั้งนานที่แท้ก็รู้ก็รู้จักกันทำไมพูดกันให้รู้เรื่องตั้งแต่แรกล่ะ จริงด้วยท่านคาเรนคุณไว้ใจฉันได้นะฉัน ฉันไม่สามารถรับคำเรียกขานนั้น ได้มานานแล้วเรียกฉันว่าคาเรนก็พอเพราะเรื่องนี้มันค่อยๆหลุดจากการควบคุมของฉันไปแล้ว ฉันไม่อยากให้คนบริสุทธิ์มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อีก ดังนั้นแทนที่จะตายไปโดยเปล่าประโยชน์แล้วเหลือแค่ข้อมูลในคลังข้อมูลบุคคลที่หายไปคงดีกว่าถ้าได้หยุดมีชีวิตในช่วงเวลาหนึ่งเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไป ฮิเมโกะเป็นฉันเองที่ตัดสินใจแทนเธอ คาเรนความหวังดีของคุณฉันรับรู้แล้วฉันรู้ว่าตัวเองมีความสามารถธรรมดาเป็นแค่พนักงานสอบสวนธรรมดา ในในชิกซอว์ แต่ว่าตั้งแต่วินาทีที่ยื่นใบลาออกจากโรงเรียน ฉันก็ยอมรับชะตากรรมของการฝืนใจตัวเองเพื่อคนอื่นแล้วล่ะ พอเทียบกับการใช้ชีวิตที่สงบสุขต่อไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้อะไรเลย ฉันยินดีที่จะทำทุกอย่างเพื่อค้นหาความจริงซะมากกว่า คุณรู้ไหมว่าในวันที่ฉันผ่านวันนั้นซ้ำๆทุกลมหายใจฉันไม่ได้ยินดีที่จะมีชีวิตอยู่เลย ฉันมีแต่จะสำนึกผิดในความไร้ประโยชน์ของตัวเองตลอดทั้งชีวิต ฮิมิโกะ ฉัน ได้โปรดเชื่อเราเถอะคาเรน เรานับว่าเป็นคู่หูกันแล้วใช่ไหม ใช่แล้ว ถ้าเธอยังอยากเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ เธอคงไม่ทิ้งร่องรอยไว้มากมายแบบนี้หรอก ฉันว่าเธอคงมีช่วงเวลาที่ต้องการพวกเราแน่นอน และฉันมาเพื่อตามหาหล่อน ได้โปรดบอกเราทุกอย่างที่เธอรู้มาเถอะ ในวันที่เราจากกัน หล่อนกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ ฉันอยากรู้จริงๆ ก็ได้ คาเรนเล่าทุกอย่างที่เธอรู้ให้ฟัง เธอที่ทำตามคำสั่งของหญิงสาวที่เคยเป็นน้องสาวในการข้ามผ่านไปยังจักรวาลฟองอากาศต่างๆ เพื่อขโมยทุกอย่างที่เป็น Small Ether เธอมีเป้าหมายในการฆ่าน้องสาว และพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อช่วย Theresa และเมื่อเผชิญหน้ากับน้องสาว เธอกลับไม่ได้ลงมือ แต่หวังว่าจะมีวิธีที่พลิกสถานการณ์ได้ การต่อสู้ยาวนานและความเจ็บปวดกลายเป็นหยดน้ำตาที่ซ่อนอยู่ภายในใจของหญิงสาว ฉันไม่รู้เป้าหมายโดยโดยละเอียดของหล่อน แต่หล่อนจะต้องค่อยๆก้าวเข้าสู่ห้วงลึกอย่างแน่นอน คาเรนคุณเป็นความรู้สึกที่ซับซ้อนจังแฮะ ยังไงก็เป็นพี่น้องกัน ความรู้สึกของคุณฉันเข้าใจได้ แต่พูดว่าไม่อยากให้คนอื่นเข้าเกี่ยวข้องด้วย แต่กลับแอบชี้นำพวกเรามาดูย้อนแย้งนะ ใช่ ฉันหวังคงไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากให้มีใครสักคนช่วยเหลือเราละมั้ง แม้เราจะอยู่ต่อหน้าตัวเอง ฉันก็ยังคงเป็นคนขี้ขลาด ที่ไม่กล้าเผชิญหน้ากับความคิดในใจของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา เธอขอความช่วยเหลือจากพวกเราโดยตรงก็ได้นะ ฉันว่าคุณน่าจะรู้แล้วว่ามันเป็นโคลนที่เมื่อก้าวเข้าไปแล้วจะย้อนกลับออกมาอีกไม่ได้ เมื่อมี Small Ether ในมือเยอะขึ้น พลังของฉันกับ เอ แปดเจ็ดสอง ก็จะต่างกันมากขึ้นเรื่อยๆ และฉันรู้สึกว่าเบื้องหลังเธอดูเหมือนจะมีพลังที่แข็งแกร่งและน่าหวาดกลัวแอบแฝงอยู่ ต่อให้รู้ว่าสถานการณ์เป็นแบบนี้ คุณยังจะเต็มใจช่วยฉันอีกงั้นเหรอ ฉันเต็มใจ ไม่มีคำตอบอื่นและไม่มีทางที่จะเป็นคำตอบอื่นแน่นอน ฉันชินกับการเดิมพันอนาคตตัวเองเพื่อความเป็นไปได้ที่เพ้อฝันแล้วล่ะ ฉันเป็นพยานได้กัปตันคนนี้เป็นคนบื้อที่หัวล้านสุดๆ ท่านผู้บัญชาการมีกลิ่นอายที่คล้ายกับฉัน และเป็นคนที่ไม่มีข้อดีอะไร แม้แต่จะแข็งแกร่งขึ้นเพื่อคนอื่น ใช่แล้ว นี่คือนายจ้างที่แฮกเกอร์อัจฉริยะเลือกสรร <laughs> กลุ่มไปกลับแล้วจริงๆ คนโง่ คาเรนก้มตัวลงและถอนหายใจแบบเกินจริง เมื่อเงยหน้าขึ้นอีกครั้งแล้วเธอก็กลับมายิ้มอย่างจริงจังและมั่นคง เหมือนกับตอนที่เคยพบเธอเป็นครั้งแรก ขอบคุณนะ ถึงไม่รู้ว่าหล่อนจะทำอะไร แต่หล่อนก็ได้จับเด็กหลายคนที่ดูเหมือนกับหล่อนไป อยากจะเกี่ยวกับแผนการของหล่อนก่อนที่จะไปหาหล่อน ฉันหวังว่าพวกคุณจะจะช่วยเหลือคนพวกนั้นออกมาก่อน โอ้บางทีเราอาจจะหาคุณจุกะเหลียงเจอก็ได้ คุณเคยเห็นคนที่ชื่อ เอ่อ คนที่ถือพัดอยู่ในมือบ้างไหม ขอโทษด้วย หล่อนไม่อนุญาตให้ฉันเข้าใกล้คุกพวกนั้น ฉันรู้ว่าแค่คุกอยู่ตรงชั้นนอกไม่กี่ห้องเท่านั้น ไม่เป็นไรเราค่อยๆสืบหากันแล้วกัน บางทีในบรรดา Theresa ที่พวกเราช่วยออกมาอาจจะ เธออาจจะให้เบาะแสเราใหม่ก็ได้ ถ้างั้นให้ฉันนำทางพวกคุณแล้วกัน คาริน เข้าปาร์ตี้ ก็กระโดดเลยสิ เฮ้ยเดี๋ยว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  up level ยังไม่ได้ โอเค ที่นี่มีคนหน้าตาเหมือนเทริสลิอยู่ด้วย กัปตันนี่คือ Theresa ที่คุณตามหาใช่ไหม ไม่ใช่ นอกจากคุณจูจกะเหลียง คนที่เขาตามหาก็คือ Theresa ที่มีดวงตาสีแดง นี่น่าจะเป็น Theresa จากโลกอื่นสินะ อืม หล่อนยังขัง Theresa มากมายไว้ที่นี่ นับวันฉันยิ่งไม่เข้าใจหล่อนเลย เราช่วย Theresa คนนี้ออกมาก่อนดีกว่า บางทีเธออาจจะให้เบาะแสเกี่ยวกับจูกันเหลียงกับลูน่าก็ได้ คุณคนคนที่อยู่ข้างในคุณสบายดีไหม เฮ้ยพวกคุณเป็นใครอะอย่าเพิ่งสนใจว่าเราเป็นใคร ดูว่าเรามาที่นี่เพื่อช่วยคุณก็พอ ตอนนี้คุณรู้สึกไงบ้าง Theresa คุณรู้ชื่อ คุณรู้ชื่อของฉันด้วยเหรอ แต่ก็ไม่น่าแปลกใจหรอก เพราะยังไงฉันก็เป็นยอดนักสืบชื่อดังจากที่ไขคดียากๆ แต่อยู่มาวันหนึ่งฉันก็ถูกสาวลึกลับ เดี๋ยวนะ พวกคุณมาช่วยฉันจริงๆใช่ไหม คุณเป็นยอดนักสืบชื่อดังไม่ใช่เหรอ ฉลาดขนาดนั้นทำไมต้องเดาไม่ออกว่าเรามาทำอะไรล่ะ มีคนโผล่มาถามฉันแบบนี้อีกแล้ว แต่ช่างเถอะ ฉันไม่อยากอธิบายอะไรอีกแล้ว ว่าแต่พวกคุณช่วยฉันออกไปได้จริงๆใช่ไหม สิ่งที่เจ้าของปราสาทเกลียดที่สุดก็คือผู้บุกรุกอย่างแบบพวกคุณ เจ้าของปราสาท เป็นหญิงสาวตาสีแดงที่หน้าตาคล้ายกับเธอใช่ไหม ใช่แล้ว โอ้ ฉันรู้แล้ว พวกคุณรู้จักกัน คุณมาหาเธอใช่ไหม ฉันพยักหน้าอย่างแรง ดูจากท่าทางของคุณแล้ว เธอคงเป็นคนในใจที่พิเศษมากจริงๆสินะ เพราะว่าหัวใจคุณกำลังเต้นตึกตักอยู่ เฮ้ย ที่จริงในใจของหญิงสาวน้อยคนนั้นก็เหงามาตลอดเลยนะ คุณคนที่นี่ทั้งๆที่เมื่อกี้ยังดูยังเดาจุดประสงค์ที่เรามาไม่ออก ตอนนี้กลับทำเป็นรู้ไปหมดซะทุกอย่าง เพราะฉันได้ปริญญาด้านจิตวิทยามายังไงล่ะ ไม่ได้อ่านใจอะไรได้นักนักหรอกนะ เอาละหยุดคุยกันได้แล้ว เราต้องไปช่วย Theresa คนอื่นๆอีก ไม่รู้ว่าคุณจูกันเหลียงถูกขังอยู่ที่ไหน พวกคุณต้องไปช่วยคนที่เหลือคนอื่นใช่ไหมใช้ช่วยนำชี้นำทางให้ได้นะ เธอรู้หรือว่าพวกเขาขังอยู่ที่ไหนอ่ะ ยังต้องถามอีกเหรอ สาวน้อยก็แค่แกล้งทำเป็นนักวางแผนไปงั้นแหละ จริงๆแล้วฉันไม่มีแผนอะไรในอะไรในใจเลย ฉันเคยลองสืบดูสองสามครั้ง ถึงได้พอรู้ทิศทางคร่าวๆของคุกอื่นๆฉันจะพาคุณไปเดี๋ยวนี้แหละ เยี่ยม ขอบคุณนะ พอไปถึงที่ปลอดภัยแล้วเราจะส่งเธอกลับสู่โลกเดิม โลกเดิม อืม ใช่แล้ว จากมานานขนาดนี้ไม่รู้ว่าลูกค้าของฉันพวกนั้นจะเป็นไงบ้าง โอ้โห เดี๋ยว สวิตช์เยอะจัง อย่าบอกนะว่า โอ้ไม่นะ โอ้ยากแล้วสิ เออ โอ้เปิดกลไกได้นี่ก็ ไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย อุ๊ยแย่แล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆคิด เออ มีวิธีเสมอนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ งั้นไอ้นี้มีไว้เพื่ออะไร ดัน โดดข้าม โดดข้าม อย่าบอกนะว่า โอ้ เอามาปลดล็อกตรงนี้เหรอ โอ้ยเหี้ยงานหยาบละ อือ สิ้นเรื่อง แล้ว มันไปทางไหนได้อีกเนี่ย
A few moments later.
อ๋อ ไม่เราไม่คิดนะ เรามัวแต่คิดอะไรของเราอยู่ ถ้านี่เป็นสีทอง เราก็แค่ เออ ปลดล็อก ไม่มีกุญแจ อุ๊ย ซ่อมก่อนเลยแล้วกัน ซ่อมบันได ขึ้นเลย ไม่มีกุญแจอีกกันแหละ อย่าลืมว่ามาที่นี่ทำไม ฉันจำได้ว่าทางนี้มีคุกอยู่อันนึงนะ ชิ แต่เหมือนประตูจะถูกล็อกไว้ ว้าว เมสเฮียในสุดเธอก็มาช่วยฉันแล้ว ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยเธอจริงๆนั่นแหละ แต่อย่าเรียกฉันด้วยชื่อแปลกๆนั่นเลย และถ้าอยากเรียกฉันด้วยชื่อกระต่ายจริงก็เรียกว่า ฮัสเลอร์ก็ได้ เธอเปิดประตูจากข้างในได้ไหม ถ้าฉันเปิดประตูเองได้ฉันก็คงหนีไปนานแล้วล่ะ ฝั่งนี้ไม่ใช่ประตูนะ เป็นแค่เหล็กกั้นประตูคุกอยู่อีกทางหนึ่ง นี่คงเป็นหนึ่งในการออกแบบของปราสาทเพื่อป้องกันการบุกรุก ทางนั้นพวกเราลองอ้อมไปอีกฝั่งกันก่อนดีกว่า ขอบคุณ ขอขอบคุณพวกคุณนะ จริงสิ ฉันเห็นเด็กสาวคนหนึ่งซ่อนกุญแจเอาไว้ในกล่องตรงห้องด้านล่าง ถึงจะไม่ใช่กุญแจของห้องขังแต่ฉันคิดว่าพวกคุณอาจจะได้ใช้ เข้าใจแล้ว งั้นพวกเราไปเอากุญแจนั่นก่อน อันนั้นสินะ สังหาร ไอ้ตรงเนี้ยลงได้ แต่อย่าเพิ่งลง ต้องมีค้อนอ่ะ อ๋อต้องมีค้อน ฉันอยากได้ค้อนเหลือเกิน โดด โดดไม่ได้ สังหาร อ่ะ ลงก่อนแล้วกัน ขึ้น อ่ะ เปิดได้ละ สังหาร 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 สังหารเรียบร้อย อะไรอ่ะ อ๋อ กุญแจ โดดลงไปก็ไม่ได้ เอ้ย ซ่อมเลย สังหาร สังหารโหด <laughs> เลเวลสูงก็ไม่กลัว ต้องมีค้อนอีกแกค้อน ค้อน ค้อนปลอบใจ ถ้ามีค้อนก็ทำอะไรไม่ได้ อ่ะ ขึ้นละ ข้างล่าง มี เฮ้ย สังหารโหด โอ้ ต้องเอาที่มาเปิดอีก สังหาร แวบ สังหาร ซ่อมบันได ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เปิดประตูสำเร็จ ขอบคุณนะ ไว้คราวหน้าไปร่วมงานเลี้ยงน้ำชาด้วยนะ ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่ช่างเหอะแล้วแต่เธอเลย <laughs> น่ารักกว่าอะไรนะซะอีกนะโบลี่ เราไม่ควรอยู่ตรงนี้นาน ออกไปก่อน ออกไปก่อนดีกว่านะ หยุดนะ แย่แล้วพอเราถูกเจอตัวจนได้ พวกเธอรีบหนีไปก่อนเดี๋ยวฉันคุ้มกันให้เอง ปัญหาเกิดอีกแล้ว วิ วิหนีหนี อ้าว Honkai Impact สาม ตอนต่อไป
どうか私の願いを聞いて。光よ、輝け。の時間。うん。やっ。ちゃんと見ててね。ちょっと逃げない。動かないでよ、バカ。